สวัสดีครับทุกคน เรามาจากร้านโต๊ะไม้ขาเหล็กลอฟนะครับ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูขาโต๊ะเหล็กนะครับ ขาโต๊ะเหล็กจะเป็นขาโต๊ะ1ชุดแล้วก็ขาเก้าอี้2คู่ครับ ก็คือ สามารถนำไปประกอบกับไม้ท็อปไม้ของลูกค้าได้เลย เป็นชุดโต๊ะมานั่งยาว2ฝั่งแล้วก็เป็นโต๊ะใหญ่1ตัวได้เลยนะครับ ขนาดของขาโต๊ะนะครับ กว้าง 70 สูง 70 นะครับทำจากเหล็กกล่องกาวไนท์นะครับ ไม่เป็นสนิม เหล็กกล่องกาวไนท์ขนาด3คูณ 1.5 นิ้วนะครับ พร้อมเสริมเพจหนาแบบนี้นะครับ เจาะรูนำให้เรียบร้อยนะครับ เจาะรูขนาด2หุ่นนะครับ2หุ่นครึ่งนะครับ สามารถร้อยน็อต2หุ่นได้เลยนะครับ งานอย่างนี้แหละครับ การเชื่อมรอยเชื่อมดูได้เลยนะฮะ ของเราจะเป็นงานค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับพ่นด้วยสีดำด้านอย่างดีครับ ไม่มีหลุดลอกเป็นแผ่นแน่นอนครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นขาเก้าอี้นะครับ ขาเก้าอี้ก็จะยึดเพจให้แบบนี้เลยครับ เจาะรูขนาด2หุ่นครึ่งเท่ากัน สามารถนำไปร้อยน็อตเป็นเกลียวปล่อยสำหรับยิงไม้ขนาด2หุ่นได้เลยนะครับทำจากเหล็กกล่อง3คูณ 1.5 นิ้วเหมือนกันนะครับผม ขนาดกว้างของขาเก้าอี้นะครับ กว้าง 30 ด้านบนเนี่ยครับ 30 ความสูง 45 เซนนะครับ ด้านล่างเราเสริมวางลูกยางกันกระแทกให้ด้วยนะครับ งานสวยๆแบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นขาเก้าอี้แบบนี้เราก็คู่อยู่ที่คู่ละ 1,000 นะครับ ถ้าขาโต๊ะกว้าง 70 สูง 70 ก็เอาคู่ละ 1,500 นะครับ สามารถสั่งขนาดได้นะครับผม ต้องการกว้างสูงราคาก็จะตามไซส์นะครับนะฮะสั่งเป็นสีดำสีขาวได้นะครับ สีขาวด้านสีขาวเงาดำด้านดำเงาได้นะครับสนใจทักแชททักไลน์มาได้เลยนะครับ เราจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ไว้ให้นะครับเชื่อมค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ไม่มีรอยต่อนะครับโอเคนะครับ เราพานำมาชมก็ประมาณนี้นะครับผม สนใจทักแชทได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ